ที่บอกว่าอย่าหวนกลับมาเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจไปตรงนี้ตรงนี้สี่ปีฝ่ายต้นขึ้นผอต้นอีกสองปีผอต้นขึ้นผอกลางอีกสองปีรวมแล้วเป็นแปดปี แต่ถ้าคุณมาตรงนี้ชำนาญการขึ้นชำนาญการพิเศษสี่ปีแล้วมาอยู่ตรงนี้อีกหกปีรวมเป็นสิบปี นะครับมันหายไป นะตรงนี้ นะครับเวลามันเพิ่มขึ้นสองปีอะไวง่าย นะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจตั้งแต่ชำนาญการว่าจะไปเส้นนี้หรือจะโตตรงนี้ ถ้าโตตรงนี้ก็อยู่ต่อไปจนถึงเชี่ยวชาญเลยนะครับถ้ามีโอกาส นะเชี่ยวชาญไม่การันตีว่าคุณจะได้ ทุกคนแต่ชำนาญการพิเศษกล้าการันตีได้ว่าคุณถึงทุกคน แต่เชี่ยวชาญไม่การันตี นะครับเพราะว่าแม้แต่ตัวเองยังการันตีไม่ได้เลย นะครับนะนะครับผมอยู่ตรงนี้รอคุณอยู่นะคุณยังไม่ขึ้นชำนาญการพิเศษหรอกวันนี้คุณยังเป็นแค่ชำนาญการแต่เข้าแท่งแล้วคุณมีเป็นชำนาญการพิเศษผมรอคุณอยู่ตรงนี้นานพอสมควรแล้วนะ ขึ้นมาอยู่ด้วยกัน นะครับผมอยู่ตรงนี้กี่ปีแล้ว ผมอยู่ตรงนี้มาสิบเอ็ดปีแล้วรอคุณมาเนี่ยนะนะครับเชื่อว่าปีที่สิบเอ็ดเนี่ยผมจะมีเพื่อนเยอะนะครับคือปีห้าเก้าเนี่ยนะครับพวกเราจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้หลายคนมาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วอยู่ไประยะหนึ่งเราจะมาเปลี่ยนชื่อตำแหน่งตรงนี้จากชำนาญการพิเศษกลายเป็นนานเป็นพิเศษนะอยู่นานเป็นพิเศษตรงนี้นะครับผมจะขึ้นตรงนี้ได้นะครับนะอ่ะนี่หกปีนะครับถ้าขึ้นเชี่ยวชาญได้นะครับก็ไปเป็นเชี่ยวชาญอีกแปดปีถึงจะมาสอบสำนักสูงได้ นะครับจากตรงนี้ขึ้นไปสี่ปีตรงนี้สองปีเป็นหกปีตรงนี้แปดปีรวมแล้วสิบสี่ปีถ้าจากตรงนี้มาสี่ปีนี่สองปีนี่สองปีนี่สี่ปีรวมเวลาแค่ สี่แปดสิบสองปีเลือกเอาสิบสี่ปีกับสิบสองปีไปทางไหน วางแผนวางแผน วางรถแมพก่อน นะครับแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเดินตามรถแมพได้ไหมถ้าเดินไม่ได้ก็เพราะเหตุหนึ่งคุณไปทำประชามติคุณไปทำประชาวิจารณ์พอทำประชามติแล้วไม่ผ่านรถแมพก็ต้องเพิ่มเวลาเข้าไปนะครับเช่นเดียวกันนั้นถ้าคุณจะเดินตามรถแมพตรงนี้ได้เส้นทางของคุณต้องราบรื่นไม่มีอุปสรรคระหว่างทาง นะครับนะอ่ะใครมีอะไรสงสัยในระบบแท่งก่อนระบบคนใหม่ ไม่สงสัยเพราะเราไม่ใช่คนใหม่เราสงสัยเพราะเราเป็นคนเก่าไปดูคนเก่า คนเก่าหรือคนเดิมคนเก่าหรือคนเดิมในการเปลี่ยนสายงานจากวิชาการไปเป็นบริการจะมีบทเฉพาะการกำหนดไว้อยู่ซึ่งจะต้องใช้การสอบคัดเลือกนะครับโดยคนที่เป็น ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ในระบบ C นะครับก็เอาระยะเวลา ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ในระบบ C มาบวกกับระดับปฏิบัติการนะครับเพื่อขึ้นเป็นชำนาญการเป็นโชคต้องย่อแล้วพื้นที่มันน้อยนะครับขึ้นเป็นชำนาญการ เมื่อเป็นชำนาญการแล้วนะครับนะ คนที่เป็นชำนาญการใหม่ก็เดินตามรถแมพไปคือเป็นชำนาญการสี่ปีนะครับเอาจากตรงนี้ก่อน นะครับสาม สี่ ห้าบวกบริการนะครับสี่ปีหรือหกปีก็แล้วแต่มีวุฒิอะไรเมื่อขึ้นเป็นชำนาญการแล้วนะครับคุณก็กลายเป็นคนใหม่ไปใช้เส้นนี้หรือเส้นนี้ก็แล้วแต่ นะครับนะแต่คนที่เป็น ซี หก ซี เจ็ด อยู่เดิมหกกับเจ็ดอยู่เดิมนะครับเมื่อเข้าแท่งก็เอาหก เจ็ดเดิมมาบวกกับชำนาญการ นะครับเพื่อที่จะก้าวต่อ โดยการก้าวจะมีทางให้ไปสองทาง ทางแรกนะครับไปเป็นฝ่ายต้น หรือ ซี เจ็ด ฝ่ายเจ็ดใช้เวลาสี่ปีทางแรกนะครับสี่ปีตรงนี้ นะซึ่งตรงนี้คนเก่าจะได้ประโยชน์เพิ่มมาสองปีคือเร็วขึ้นสองปีในการเป็นฝ่ายในการเป็นฝ่ายเจ็ดนะครับตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะครับทางที่สองนะครับก็คือขึ้นไปเป็น ชำนาญการพิเศษ ซึ่งคนที่เป็นหกเจ็ดเดิมเอาบวกกับชำนาญการสี่ปีขึ้นเป็นชำนาญการพิเศษ ซึ่งถ้าคุณขึ้นชำนาญการพิเศษตูมคุณก็กลายเป็นคนใหม่ เพราะฉะนั้นพวกที่เป็นหกเจ็ดเดิมจะกลายเป็นคนใหม่มีสองเงื่อนไข คือเป็นหกเจ็ดเดิมบวกชำนาญการสี่ปีไปเป็นฝ่ายต้น เมื่อเป็นฝ่ายต้นตรงนี้คุณกลายเป็นคนใหม่ นะครับของระบบแท่งแล้วคุณก็ใช้เวลาสองปีขึ้นเป็นผอ.ต้น นะครับถึงแม้เดิมตอนเข้าแท่งคุณเป็นแค่หก แต่คุณมาบวกชำนาญการสี่ปีแล้วเป็นฝ่ายต้นตรงนี้แล้วคุณเป็นฝ่ายต้นในคลาส ซี เจ็ด เลยขึ้นใช้เวลาสองปีไม่ต้องไปเป็นฝ่ายหกเพราะว่าฝ่ายหกคุณใช้เวลาสี่ปี นะครับนะถึงแม้ว่าก่อนเข้าแท่งคุณเป็นแค่หกมาบวกกับชำนาญการได้สี่ปีแล้วคุณสอบเป็นฝ่ายต้นได้ฝ่ายต้นของคุณคุณกลายเป็นคนใหม่คือฝ่ายเจ็ดแล้ว ไม่ใช่คนเก่า นั้นคนใหม่ปุ๊บคุณใช้เวลาสองปี นะ ไม่ใช่เป็นฝ่ายหกคุณมีฐานะเป็นฝ่ายเจ็ดเมื่อสอบได้คุณกลายเป็นคนใหม่ นะครับหรือ ซี หก เจ็ด เดิมบวกชำนาญการครบสี่ปีแล้วคุณก็กลายเป็นชำนาญการพิเศษเป็นคนใหม่แล้ว นะครับเพราะคุณใช้บทเฉพาะกาลในการเลื่อนเป็นชำนาญการพิเศษไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นคนใหม่ปุ๊บก็ไปรถแมพปกตินะครับก็คือชำนาญการพิเศษนะครับนะ สี่เอ่อหกปีนะครับไปสอบเป็นผอ.ต้นได้ไปผอ.กลางได้หกปีนะครับแต่คนที่เป็นแปดบอยู่เดิมก็เอาแปดบเดิมบวกกับชำนาญการพิเศษให้ได้หกปี นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นมันจะต้องแบ่งเป็นช่วงๆนะ คุณเป็นหกเจ็ดเดิมบวกชำนาญการได้สี่ปีแล้วขึ้นเป็นชำนาญการพิเศษเมื่อเป็นชำนาญพิเศษแล้วคุณกลายเป็นคนใหม่ก็เดินตามนี้ นะครับ ส่วนคนที่เป็นแปดวเดิมอยู่ก็เอาแปดวเดิมมาบวกจำนวนการพิเศษให้ได้หกปีนะครับไปเป็นผอกลาง นะครับหรือเอาแปดวบวกจำนวนการพิเศษนะครับนะให้ได้ นะครับ สองปีเพื่อขึ้นเป็นเชี่ยวชาญ เมื่อขึ้นเป็นเชี่ยวชาญก็กลายเป็นคนใหม่แล้วนะครับก็ใช้เวลาแปดปีในการเปลี่ยนเป็นสำนักสูงนะครับตรงนี้อ่ะใครสงสัยชั้นตอนไหนครับเชิญ เพราะชีวิตของคุณคุณจะใช้บทเฉพาะกาลเนี่ยครั้งหนึ่ง เพื่อเปลี่ยนจากคน